เมื่อจิตแพทย์จัดอันดับตัวละครในจักรวาลไทบ้านที่อาการทางจิตรุนแรงที่สุดอันดับสามเซียงในช่วงเวลาที่เซียงไม่อาจก้าวข้ามความสูญเสียของใบข้าวเขาตัดสินใจไปหาหลวงพี่ป่องเพื่อจะถามว่ามีวิธีติดต่อกับคนตายได้ไหมหลวงพี่ป่องก็คือหลวงพี่ป่องเขามักจะมีแนวคิดล้ำๆและแตกต่างเสมอเขาบอกว่า
มึงรู้จักแบบไอ้ตัว เอ ไอ ที่มันทำให้เห็นคนตายในโลกเมตาเวิร์สปะที่มันดูผ่านแว่น วี อาร์ ของเกาหลีอะ
อิหยังน้อบัดนี้
สิ่งที่หลวงพี่ป่องพูดมานั้นคือความจริงมันมีรากฐานมาจากสารคดีเกาหลีใต้ที่ชื่อ Meeting You สารคดีเรื่องนี้ใช้ Virtual Reality เพื่อสร้างภาพเสมือนจริงของเด็กหญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตเพื่อให้แม่ที่สูญเสียได้พูดคุยและโอบกอดลูกสาวของเธออีกครั้งภาพที่ปรากฏออกมาสร้างแรงสะเทือนใจอย่างมากเพราะแม่ได้เห็นและสัมผัสลูกอีกครั้งในโลกเสมือนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกรณีแบบนี้ได้รับเสียงตอบรับทั้งแง่บวกและแง่ลบข้อดีก็คือมันช่วยเยียวยาจิตใจและช่วยรักษาความทรงจำแต่ขณะเดียวกันมันก็อาจมีข้อเสียได้เช่นกันเพราะมันอาจเสี่ยงต่อการทำให้เรายึดติดและไม่สามารถก้าวผ่านการสูญเสียได้และอาจจะทำให้หลายคนหลุดออกจากโลกความจริงมากขึ้นไปเรื่อยๆคำถามชวนคิดถ้าเซียงสามารถติดต่อกับใบข้าวผ่าน เอ ไอ ได้จริงท้ายที่สุดแล้วเขาจะยอมรับการจากลาได้หรือไม่